สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ แปด เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาตรวจสอบพลังงาน ในวันนี้ในตอนนี้ มีใครบางคนที่คิดอิจฉาคุณ และอยากจะเห็นชีวิตของคุณพัง แต่จะพังหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่งบาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น วีนัสราศีพฤษภ ราศีตุล แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ อควาเรียสราศีกุมธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสีธนู แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สี่ สิบเอ็ด สิบ สิบสาม สิบหก และ ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า การที่เขาอยากจะเห็นชีวิตของคุณพังเนี่ยนะคะ คุณจะพังหรือเปล่า เรามาจะตรวจตรวจสอบบุญบารมีของคุณก่อนนะคะว่า เออ มันจะพังอย่างที่เขาคาดหวังหรือเปล่านะคะ พลังงานบุญของคุณเป็นอย่างไร นะ สิ่งที่คุณกระทำ คุณทำอะไรบ้าง เราใช้ไพ่แสงสุขในการตรวจสอบพลังงานบุญของคุณนะคะ ในตอนนี้ในวันนี้ใครที่อยากจะเห็นคุณพัง มีพลังงานของการโกรธ การงอนกันนะ การไม่เข้าใจกัน นะคะ มีอาจจะเป็นคู่รักคนรัก ภรรยาเก่าสามีเก่าก็ได้นะคะ และพลังงานของใครบางคนที่ไม่อยากจะให้คุณมีชีวิตที่อิสระ มีความสุขนะคะ ไม่อยากจะให้คุณทำตามอำเภอใจตัวเอง นะคะ มีกรอบมีเขต มีกฎระเบียบนะคะ ไม่อยากจะให้คุณ เอ่อ มีความเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้ ประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะคะ และพลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานไพ่เดอะมูน หญิงสาว หรือว่าผู้ชายก็ได้ที่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ลึกลับน่าค้นหา ใครเห็นใครก็สนใจ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบ ตัวของคุณเป็นคนที่นะคะ มีในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ มีแต่เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อน ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จก็อาจจะทำให้ใครบางคนนะที่อิจฉาคุณ ริษยาคุณได้ด้วยนะคะ แล้วก็นะเห็นไหม คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณต้องการที่แบบ เอาชีวิตของคุณเลยนะคะ มีอาวุธนะในการที่จะปลิดชีวิตของคุณ อารมณ์นี้เลยทีเดียวนะคะ มีความโกรธแค้นมากๆ และเขาต้องการ ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของคุณ ขัดขวางความสำเร็จของคุณนะคะ พลังงานของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีนางฟ้าเทวดาประจำตัว คอยปกป้องคุ้มครองดูแลให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีบุญกุศลบารมีเก่าหนุนนำดวงชะตานะคะ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดที่จะมาทำร้ายคุณ ตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ มีความรักนะ มีความเป็นคุณแม่ที่ดี หรือว่ามีความรักครอบครัวนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คือมีความวิตกกังวลใจกับความปลอดภัยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นต้อง พยายามที่จะระมัดระวังพลังงานในด้านของจิตใจความหมกมุ่น นะคะ เดี๋ยวจะมีผลต่อการนอนหลับนะคะ อย่าเครียดคิดมากคิดเยอะ มีใครที่ไม่กล้าทำอะไรคุณนะ หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดต่อหน้าคุณ ไม่กล้าที่จะแสดงออกพฤติกรรมไม่ดีกับคุณ ซึ่งซึ่งหน้า แทงลับหลัง แอบทำอะไรที่มันลับหลังคุณ แอบจับจ้องมองดูชีวิตของคุณ แอบทำร้ายคุณลับหลังนะ ถ้าแบบต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเขาไม่กล้าทำนะคะ ต้องทำอะไรที่มันลับหลัง ขี้ขลาดตาขาวนะคะ เออ ไม่เปิดเผยตัวตนเนาะ และตัวของคุณเป็นคนที่มีความรู้ มีความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนรู้ก็ได้ มีความโดดเด่นนะ ก็อาจจะทำให้ใครบางคน ที่ไม่ชอบคุณอิจฉาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครบางคนในตอนนี้ที่คิดอิจฉา ริษยาคุณ และก็ไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จ อยากจะให้ชีวิตของคุณพัง แต่ชีวิตของคุณกลับปังจ้า นะคะ เรามาดูชีวิตคุณกับชีวิตเขานะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ใครจะปัง ใครจะพัง นะคะ เป็นหัวข้อที่ตรวจสอบพลังงานส่งท้ายปีนะคะ สำหรับท่านสมาชิก เดี๋ยวเราจะทำให้นะคะ ถ้าใครสมัครสมาชิกตอนนี้ก็ได้รับส่วนลดในการดูดวงนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ สมัครสมาชิกรับส่วนลดในการดูดวงครึ่งหนึ่งนะคะ ราคาปกติ หกห้าเก้า นะ ครึ่งหนึ่ง สามสองเก้า นะจ๊ะ ใครสมัครเป็นสมาชิกสนับสนุนช่อง เฉพาะ นะคะ สิ้นปีนี้ก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้น ระยะเวลานะคะ ต้องต่อสัญญาทุกเดือนนะทุกคน ต้องมีการต่อสัญญาทุกเดือนนะคะ สนับสนุนช่องด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใครจะปัง ใครจะพัง ชีวิตของคุณกับชีวิตของศัตรูนะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณตอนนี้ เรามาอ่านชีวิตของคุณก่อนนะคะ ส่วนศัตรูหรือว่าคนที่คิดไม่ดีอิจฉาคุณเอาไว้ทีหลัง ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้เป็นต้นไป อ่า ได้ไพ่ The Hermit นะคะ คุณเป็นพลังงานของผู้รู้ครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นคนที่มี ในเรื่องของประสบการณ์ความรู้นะคะ เป็นคนที่ได้รับการชี้แนะแนวทางหรือว่าแสงสว่างให้กับชีวิต นะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหมดทั้งมวลนะคะ และตัวของคุณนะเป็นพลังงาน The Empress เนาะไม่อ่านกลับหัวนะคะ เออเป็นพลังงานของ The Empress ที่มีในเรื่องของการที่มีบุญเก่าบารมีเก่าหนุนนำดวงชะตา ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยนะคะ มีความสมบูรณ์ เพียบพร้อม แม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตนะ ถาโถมเข้ามานะ ไม่สามารถจะแก้ไขหรือว่าตัดสินใจ แต่ก็ยังมีช่องทางแนวทางนะ ให้เลือกนะ ตัดสินใจนะคะ อาจจะเหมือนกับว่ามีโอกาสเข้ามาให้เลือกนะ ในการตัดสินใจที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขและมีความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความสุข มีความสำเร็จกินดีอยู่ดี มีความสุขนะ เลือกเส้นทางที่ดีให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นโอกาส เป็นโชคชะตา เป็นกงล้อที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยต่อจากนี้เป็นต้นไปนะ นะ เรื่องราวในอดีตหรือว่าปัญหาเก่าๆในอดีตจะหมดสิ้นไป จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ นะ สิ่งที่คุณเหมือนกับ เอ่อ ประคับประคองหรือว่าใส่ใจดูแล คุณจะกลับมารักตัวเอง คุณจะกลับมาวางแผนชีวิตของตัวเอง คุณจะกลับมาใส่ใจเรื่องราวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่เก็บตัวเงียบหรือว่านะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครและใช้ชีวิตนะอย่างเรียบง่าย ประหยัดกินประหยัดใช้ระมัดระวังในการใช้ชีวิต มีโอกาสนะในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน วางแผนชีวิตได้ดี หรือว่ามีโอกาสได้รับมรดกตกทอด นะคะ เป็นคนที่หากินคล่องนะคะ ธุรกิจการงานนะ มีเรื่องของรายได้เข้ามานะ ให้หมุนเวียนเปลี่ยนจ่าย ใช้เงินได้คล่องตัวมากขึ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ หมดสิ้นไปด้วยการตัดสินใจที่ชัดเจนเด็ดขาดนะคะ หรือว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณจะได้รับชัยชนะนั้น หากคุณมีในเรื่องของคดีความนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาล คุณจะเป็นผู้ชนะนะคะ หรือว่านะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณจะสามารถบริหารจัดการชีวิตของตัวของคุณเองได้เป็นอย่างดี คุณจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บริหารจัดการชีวิตนะคะ แล้วก็พลังงาน The Magician เป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถสิ่งอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างที่บางคนท่านอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเกิดขึ้นนะคะ แล้วตัวของคุณเองนะมีในเรื่องของเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่กล้ากล้าท้าพุ่งชนและลุยฝ่าฟันนะคะ กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ คุณจะเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์เหตุการณ์ได้ทันท่วงทีนะ รู้และก็เข้าใจ นะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่รู้ทันคนเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของคนได้ แล้วก็มีระ มีการวางแผนนะ ระบบระเบียบในการใช้ชีวิตนะ วางแผนอนาคตได้เป็นอย่างดีนะ สิ่งที่คุณกำลังคิดจะลงมือทำมันกำลังจะผลิดอกออกผล หรือว่าเป็นธุรกิจการงานนะ ที่ตัวของคุณเองอ่ะอาจจะมีการเริ่มต้นทำหลายสิ่งหลายอย่าง และก็ได้รับในเรื่องของรายได้ต่างๆมากมายนะ คุณจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรายได้หลายๆช่องทาง มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตตัวของคุณเอง เป็นคนที่รักความสงบ รักความสันโดษ หรือว่าเป็นคนที่มีขอบเขตในการใช้ชีวิต ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร และตัวของคุณเองเป็นคนเด็ดขาดชัดเจนนะคะ จึงไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาต่อกร หรือว่าเข้ามาทำร้ายคุณ หากชีวิตของคุณเจอปัญหานะคะ บุคคลสังคมรอบข้าง หรือว่าหรือแม้ว่า เป็นปัญหาคู่รักคนรัก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมคู่รักคนรักปัญหาต่างๆเหล่านี้นะ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจนะคะ ถูกหักหลังถูกทำร้ายนะคะ ตัวคุณเองจะสามารถที่ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาด้วย ด้วยความฉลาด ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองที่สามารถที่จะจัดการ หรือว่าสามารถที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้นะปัญหาต่างๆมันหมดสิ้นไปได้ หรือว่าคุณจะมีในเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะคะ พัฒนาการหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตนะไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ มีแต่สิ่งดีๆต่อจากนี้เป็นต้นไป The Sun เป็นไพ่ของคนที่ประสบความสำเร็จและมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะไปสู่เส้นทางที่ดีโอกาสที่ดีในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะ หากมีปัญหาความรักนะให้มันจบไป และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ อนาคตข้างหน้าของคุณนะอนาคตที่นะคะเหมือนกับว่าได้ผ่านอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะอดีตอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจทุกข์ทรมาน แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะเข้าใจและเรียนรู้สามารถที่จะเอาตัวรอดนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาช่วยเปย์เยียวยาความรู้สึกของคุณนะเป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณได้ด้วยนะหรือว่ามีคู่รักคนรักที่ดีนะปัญหาที่ทำให้คุณทุกอกทุกใจปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาบุคคลรอบข้างปัญหาความรักความสัมพันธ์คุณจะได้เจอคู่รักคนรักที่ดีคุณจะได้เจอสังคมที่ดีเพื่อนที่ดีครอบครัวที่ดีนะคะคุณจะได้มีโอกาสแต่งงานกับคู่รักคนรักของคุณนะหรือว่า เหมือนกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างจะหมดสิ้นไปหากคุณเจอสภาวะสังคมบุคคลรอบข้างคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณกลุ่มคนเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายทำอันตรายคุณได้ชีวิตของคุณจะได้รับการหลุดพ้นจะได้รับการปลดปล่อย ในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาชีวิตนะและมีความสุขความสมบูรณ์นะมั่งคั่งร่ำรวยนะครอบครัว มีความสุขครอบครัวนะมีความมั่งคั่งและรักใคร่สมานกลมเกลียวกันนะมีการเริ่มต้นเดินทาง นะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือว่าทำธุรกิจการงานใหม่เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะแล้วก็มีการ balance มีการปรับเปลี่ยนชีวิตครอบครัวให้มั่งคั่งสมบูรณ์นะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะชีวิตการงานนะมีความ ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงในเรื่องของเอ่อการทำธุรกิจการงานจะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะเป็นคนที่มีคนชื่นชอบชื่นชมนะคะและตัวคุณเองจะหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาชีวิตนะสำหรับใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์นะความรักความสัมพันธ์เก่าคนเก่าวิบากกรรมเก่าคู่กรรมเก่าจะหมดสิ้นไปคุณจะได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่รักใหม่นะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาจะจบสิ้นไปตัวของคุณเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความอดทนความขยันมีการพัฒนาและการเรียนรู้นะคะในเรื่องของธุรกิจการงานสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างคุณคอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณให้คุณนะชนะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากปัญหาบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือว่ามีชีวิตคู่ชีวิตรักที่มั่นคงประสบความสำเร็จคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของการรักความมั่นคงนะมีอาชีพการงานที่หลากหลายจะเป็นคนที่ร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นคนที่มีในเรื่องของการเงินและมีรายได้นะที่เข้ามาหลากหลายมากมายนะคะนี่คือชีวิตของคุณนะส่วนชีวิตของคนที่คิดไม่ดีกับคุณในตอนนี้เวลานี้และอนาคตข้างหน้าชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร The Tower มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะในชีวิตของเขา และมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานหรือว่าอาชีพการงานที่เขาทำอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ เขามีการลงทุนลงแรงหรือว่าให้คำปรึกษากับผู้อื่นนะหรือว่ามีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการให้คำแนะนำกับผู้อื่น หรือว่าเขาไปลงทุนทำธุรกิจการงานกับเพื่อนกับสังคม เขาอาจจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนจากสังคมและมีความสำเร็จนะคะ และก็มีชื่อเสียงเข้ามา แต่ตัวของเขาเองนะคะ จะต้องเหน็ดเหนื่อย จะต้องมีการรอคอยในเรื่องของความสำเร็จนะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จต้องใช้ระยะเวลานาน เหมือนหากมีการเพิ่งเริ่มต้น ก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะต้องรอไปอีก เจ็ด เดือน เจ็ด ปีนะคะ ถึงจะมีชื่อเสียงและก็ประสบความสำเร็จ และนะตัวของเขาเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีผู้คนเข้ามาชื่นชอบชื่นชมเขานะคะ มีทั้งเพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลเขาธุรกิจการงานที่เขาทำ เขาจะต้องออกแรงแข่งขัน เขาจะต้องเหน็ดเหนื่อย เขาจะต้องลำบาก หรือว่าเขามีภาระนะ ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็เคยมีปัญหาในเรื่องของการงาน ปัญหาในเรื่องของการเงินนะ เมื่อครั้งในอดีตที่ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าคลี่คลาย แต่เขาก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนบางสิ่งบางอย่าง จากเพื่อนจากสังคมจากหัวหน้างานนะคะ ถ้าหากเขานะเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลนะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาบุญกุศลนั้น อาจจะช่วยหนุนนำให้ดวงชะตาชีวิตของเขานั้นนะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสและความสำเร็จ เขาจะต้องเหน็ดเหนื่อยและจะต้องลำบากในการที่พยายามที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองประสบความสำเร็จมากๆนะ คือถ้าไม่เสียเหงื่อ ถ้าไม่ลงทุน ถ้าไม่ลงแรงเนี่ย เขาจะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ เขาจะต้องใช้ระยะเวลาและความอดทนในความขยันนะคะ กว่าที่จะสามารถที่จะเป็นคนที่เก่งและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หรือว่าความรู้ความสามารถในสิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไปในธุรกิจการงาน มันจะต้องใช้ความสม่ำเสมอและระยะเวลานานพอสมควรกว่าที่เขาจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จ เขายังมีปัญหาเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่ได้แก้ไขนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์กับเพื่อนกับสังคมหรือว่าคู่รักคนรักของเขา ซึ่งทำให้ตัวของเขาเนี่ยยังยึดติดอยู่กับอีโก้นะ แล้วก็ความคิดของตัวเอง ทำให้เขาไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ จึงทำให้ตัวของศัตรูของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า เออ อาจจะมีโอกาสหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเขา แต่เขาก็อาจจะพลาดโอกาสนั้นไป หรือว่าจะต้องเหมือนกับมีการตัดสินใจตัดจบปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หากเขาไม่ตัดจบปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เขาก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะ มันเหมือนกับตัวของเขาเนี่ยนะยังเหมือนมีความที่แบบอาจจะต้องหันหลังนะคะ หรือว่า เดินหน้านะไปสู่อนาคตข้างหน้าของเขาคืออย่างรวดเร็วอะถ้าแบบเดินช้าก็ประสบความสำเร็จช้านะตัวของเขาเองจะต้องอดทนมากๆกับการต่อสู้กับการฝ่าฟันกับการดิ้นรนในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะคะและเขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเครียดวิตกกังวลใจมากที่จะเก็บเรื่องราวในอดีตนะคะความสัมพันธ์ในอดีตปัญหาในอดีตมาหมกมุ่นมาปิดกั้นโอกาสในชีวิตของเขา ในช่วงเวลาที่เขาเครียดแล้วก็หมกมุ่นกับปัญหาบางอย่าง อาจจะมีโอกาสเข้ามาให้กับเขาหรือว่ามีสิ่งดีๆมามอบให้กับเขา แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมารับโอกาสหรือว่าสิ่งดีๆได้หรือว่ามาทำได้มันเหมือนกับว่าสุขภาพร่างกายจิตใจของเขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังมีการเจ็บป่วยหรือว่านะคะมีการเสียอกเสียใจกับเมื่อครั้งในอดีตเขาจึงต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาความรู้สึกบาดแผลของเขากว่าเขาจะเริ่มต้นนะลงลงมือทำก็จะต้องเสียเวลาในการที่แบบเหมือนเยียวยาสุขภาพร่างกายจิตใจหรือว่าพักผ่อนนะให้สุขภาพร่างกายจิตใจแข็งแรงนะคะประมาณสี่เดือนสี่ปีนะคะกว่าที่จะลุกขึ้นมาได้รับโอกาสดีๆนะคะเขายังมีการสร้างบุญเก่านะคะหนุนนำดวงชะตาเออสร้างบุญนะทำบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาแต่บุญกุศลของเขาเหมือนกับเลือกที่รักมักที่ชังนะทำบ้างไม่ทำบ้างนะแต่เขาก็ยังมีบุญเก่าหรือว่านะความสัมพันธ์เก่าเพื่อนเก่าที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเขาอยู่แต่ตัวของเขาเองยังหมกมุ่นนะยังมีในเรื่องของความวิตกกังวลใจกับเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้เขาเครียดแล้วก็วิตกกังวลใจและก็ทำให้เขานะกินไม่ได้นอนไม่หลับสุขภาพร่างกายทรุดโทรมนะคะแต่ตัวของเขาเองนะก็ยังมีในเรื่องของธุรกิจการงานที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะมีกินมีใช้นะคะสามารถที่จะเอ่อโดดเด่นในสังคมของเขาได้คือไม่ลำบากอะไรแต่เป็นคนที่เหมือนกับ มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ มีนะในส่วนที่ยังต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าปิดบังซ่อนเร้นปัญหาเรื่องราวหรือว่าอาจจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่คอยฉุดรั้งชีวิตของเขาอยู่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเอออาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ใสสะอาดหรือว่าเป็นคนที่เออสร้างบุญสร้างกุศลนะคะโดยเนื้อแท้นะอาจจะมีการทำดีบ้างทำไม่ดีบ้างทำให้บั่นทอนชีวิตความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเขานะอาจจะมีกรรมเก่าที่ทำให้ฉุดรั้งชีวิตของเขาไม่ให้ประสบความสำเร็จและมีความเจริญก้าวหน้าฉะนั้นศัตรูของคุณนะจะต้องมีการอดทนจะต้องฝ่าฟันแล้วก็ดิ้นรนนะเดินหน้านะไปสู่เป้าหมายในชีวิตของเขานะเพื่อที่จะยืนหยัดในเรื่องของความสำเร็จในอนาคตนะหรือว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางหรือว่าทำธุรกิจการงานนะหรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใน ในความรู้ความสามารถของเขา แต่เขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาได้รับมันไม่ตอบโจทย์นะ หรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรจึงทำให้เขาเหมือนกับว่าอาจจะมีการปฏิเสธนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าโอกาสนั้นไปก็ได้ ทำให้เขาพลาดโอกาสนะคะ ในเรื่องของเอ่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แต่เขาก็ยังมีการ move on หรือว่าการเดินหน้าไปสู่อนาคตของเขา แต่มันเป็นการที่เหมือนกับว่าไปอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะ ฉะนั้นความสำเร็จของเขาอาจจะได้รับความสำเร็จช้ากว่าที่คุณประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าเขาคาดหวังนะคะ เหมือนเหมือนเขามีอุปสรรค หรือว่ากรรมเก่าคอยฉุดรั้งเขาอยู่นะ แต่เขาก็ยังมีความขยัน มีความอดทน ที่อยากจะประสบความสำเร็จนะ ด้วยความดื้อ ด้วยความเอาแต่ใจของเขาเนี่ย ด้วยความมุทะลุดุดันของเขานะ อาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวของเขาเหมือนกับว่าไม่ยอมที่จะรับรู้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ใช้อีโก้นะ ใช้อำนาจนะ ใช้ความคิดนะของตัวของเขาเองในการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันช้ามาก มันลังเลนะคะ แล้วมันไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะ เหมือน เหมือนคิดนานมากนะ คิดช้ามาก กว่าจะลงมือทำนะ ยึกยัก ยึกยักนะ กลัวจะเสียเปรียบ กลัวจะไม่ได้นะ คิดอยู่นั่นแหละ จึงทำให้ อ่า คนคนนี้อาจจะประสบความสำเร็จช้า แต่เขาก็อาจจะมีคู่รักหรือว่าคนรักหรือว่ามีเพื่อนที่ดี คอยอยู่เคียงข้างเขา แต่อาจจะไม่มากนัก ฉะนั้นชีวิตของเขาจึงอาจจะเดินหน้าช้ากว่าคุณ หรือว่าประสบความสำเร็จช้ากว่าคุณนะคะ แต่เขาก็ยังเหมือนกับ คืออาจจะมีกำลังใจคอยสนับสนุนหรือว่ามีคนที่รักเขาอยู่เคียงข้างเขาอยู่นะคะ ก็ถือได้ว่าชีวิตของเขาอาจจะประสบความสำเร็จช้ากว่าคุณ เดินหน้าช้ากว่าคุณ และก็มีวิบากกรรมนะคะ ที่คอยขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเขานะคะ ทำให้เขาเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะแข่งขันในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะ เปรียบเทียบกับคุณแล้ว เขาประสบความสำเร็จช้ากว่า เขาเดินหน้าช้ากว่า เขามีความลังเลและความสับสน และเขามีอุปสรรคปัญหาในชีวิตมากกว่าคุณนะคะ เขาไม่สามารถจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงนะคะ ทันคุณได้คุณอาจจะไปไกลแล้วนะ คุณอาจจะไปถึงดาวอังคารแล้ว แต่เขาก็ยังอาจจะยังคิดอยู่ อาจจะยังคิดอยากจะทำอยู่ แต่ยังไม่ลงมือทำสักที นี่คือชีวิตของศัตรูของคุณนะคะ มันอยู่ที่ทัศนคติ มันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ เออ คิดเร็ว ทำเร็วนะคะ ก็ประสบความสำเร็จได้เร็วนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังความผิดพลาดนะคะ แต่สำหรับคุณแล้วคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองชี้แนะแนวทาง ฉะนั้นความผิดพลาดอาจจะน้อยมาก หรือว่าถ้าแบบเกิดความผิดพลาด ก็ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีปาฏิหาริย์แน่นอนนะ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ